ในความเงียบงันของคืนที่ดาวพรางพราวฉันค้นหาความหมายในดวงใจฉันเชื่อว่ามีใครสักคนที่รออยู่ คือครึ่งหนึ่งของวิญญาณฉัน Twin Flame ความรักที่ลึกซึ้งและแท้จริงการพบเจอเธอคือการพบตัวตนที่หายไปเราจะเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน
Twin Flame คู่แฝดแห่งจิตวิญญาณค้นพบรักแท้ ที่ไร้เงื่อนไขเติมเต็มหัวใจด้วยเปลวไฟ คู่ twin ของคุณ Twin Flame คู่แฝดแห่งจิตวิญญาณ
ว่าเราเชื่อมโยงกันอยู่ แม้ว่าโลกจะหมุนเวียนไปเราจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ
ค้นพบความหมายที่แท้จริงของ Twin Flame เปลวไฟคู่ twin ที่รอคอยการพบเจอ สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณ กำลังพบกับ Twin Flame สวัสดีกับทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ช่อง Motiversity Thailand ในวันนี้ครับ ใน EP นี้เรากลับมาเจอกันเกี่ยวกับเรื่องของ Twin Flame นะครับ และเรามาต่อยอดจาก EP ที่ผ่านมา ในวันนี้เราจะพูดถึงวิธีที่เราจะดึงดูด Twin Flame เข้ามาในชีวิต ผ่านพลังแห่งการดึงดูด Manifest เคล็ดลับการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เต็มไปด้วยความสุข ความสมหวัง เป็นการเชื่อมต่อพลังภายใน ดึงดูดความรักที่แท้จริง Twin Flame คู่แฝดแห่งจิตวิญญาณ ไหนมีใครได้ทำการบ้านทำสิ่งที่ผมได้ แนะนำได้ฝากไว้นะครับ ลองคอมเมนต์มานะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทันทีที่เราเริ่มดึงดูดเอา พลัง แห่งความรักของเราไปยัง คนที่กำลัง รอรับสัญญาณจากเราอยู่นะครับ โดยการทำแบบนี้ทุกๆวันนะครับ โดยการพูดแบบนี้ทุกๆวันนั่นก็คือ ฉันเชื่อว่า ฉันมีจิตวิญญาณคู่บุญของฉัน อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งบนโลกนี้ ที่กำลังรอคอย ฉันอยู่ ทุกคนครับ ธรรมชาติของการสะท้อนของเปลวไฟคู่ สิ่งนี้กำลังแสดงให้เราเห็นถึงความมั่นคงของสิ่งที่เรากำลังต้องการ สิ่งที่เรากำลัง ปรารถนา และ เป็นการเชื่อมต่อกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ เปรียบเสมือนดวงจิตดวงเดียวกันนะครับ ที่ถูกแบ่งออกมาเป็นสองส่วน ฉะนั้นความคิดความรู้สึก สิ่งเหล่านี้ครับ เป็นแรงดึงดูดอันรุนแรง เมื่อเราโคจรมาเจอกัน หรือกำลังส่งสัญญาณของเราออกไป ฉะนั้นคุณต้องตั้งใจ คุณต้องมุ่งมั่น คุณต้องมีความปรารถนา แสดงความปรารถนาของคุณออกมานะครับ พวกเขาเหล่านั้นคือคู่บุญของคุณ ที่ถูกส่งมาเติมเต็มชีวิต แก่ตัวคุณ ฉะนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือนกับคู่ลิขิต ฟ้าลิขิตให้มาเจอกัน เป็นคู่ที่เข้าใจกันและสนับสนุนกันและกันเสมอ ตัวคุณตัวเขานะครับ ฉันและเธอต่างก็เป็นเงาของกันและกัน สะท้อนแง่มุม ในบางสิ่งที่คุณไม่ ทำไม่ได้ หรือไม่เคยเห็น หรือยังไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงสิ่งเหล่านั้น เป็นสองดวงใจที่ นำพา ความผูกพันแบบแยกจากกันไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อเรามีภารกิจร่วมกัน ก็คือภารกิจอะไรบางอย่างเป็น mission ร่วมกันบนโลกใบนี้
โตไปด้วยกันในความรักที่บริสุทธิ์และไม่มีเงื่อนไข Twin Flame เธอคือแสงสว่างในชีวิต ฉันรู้ว่าเราเชื่อมโยงกันอยู่ แม้ว่าโลกจะหมุนเวียนไปเราจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ
ทุกคนครับ การเดินทางของ Twin Flame การออกแบบของชีวิตของเรานะครับ จงรู้สึกถึงการโอบกอดของความรักของคุณโดยความรักที่สมบูรณ์แบบ ทุกคนครับเมื่อเรากำลังพูดถึงความรัก เมื่อเรากำลังพูดถึงอาณาจักรแห่งความรักนะครับ หรือกำลังพูดถึงความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์แบบลึกซึ้ง หรืออาจจะเรียกว่า Twin Flame เพราะ Twin Flame นะเป็นการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณของคนสองคน อยู่เหนือแนวคิดนะ อยู่เหนือแนวคิดทั่วไปในเรื่องของความรัก เป็นเรื่องของจุดประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ เป็นเรื่องของทางกายภาพ เป็นเรื่องการมองหาการเปิดเผย ส่วนบุคคลของตัวคุณ นั่นคือ Twin Flame เป็นการเรียงลำดับความหมาย เป็นการอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้ครับทุกคน ฉะนั้นเมื่อเราพูดถึง ความเชื่อ เมื่อเราพูดถึงทางจิตวิญญาณ เมื่อเราพูดถึงการเชื่อมโยง มันคือความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งของคนสองคน เป็นเปลวไฟคู่แฝด เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเกิดขึ้น ทุกคนครับ เรา มาทำความเข้าใจ ในพอดแคสต์ใน EP นี้ครับ ในการก้าวข้ามทางกายภาพ และความคิดของเรา เพื่อที่จะเป็นการสะท้อนเข้าไปใน ระดับจิตวิญญาณของเราเป็นการเชื่อมต่อ ระหว่างเปลวไฟคู่นั้น ที่มันลักษณะแบบว่า เป็นการเกี่ยวข้อง เข้าไปยังในจิตใต้สำนึกของเราด้วย ฉะนั้นเมื่อเราเข้าไปยังจิตใต้สำนึกของเราได้นะครับทุกคน มันจะเป็นสิ่งเล้านำเราไปสู่การเติบโตส่วนบุคคลอย่างลึกซึ้ง และเป็นการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ฉะนั้น เหตุผลที่ให้พวกเราแต่ละคนนะครับที่ออกไปทำ ว่า ฉันเชื่อว่าฉันมีจิตวิญญาณคู่บุญของฉัน รอคอยฉันที่ไหนสักแห่งหนึ่ง บนโลกนี้ เราได้เริ่มทำเรื่อง สิ่งนี้น่าจะเป็นสัญญาณตัวตนของคุณออกไปเหมือนเรากำลังปล่อยฟีโรโมนของเราออกไปนะครับ ระหว่าง ดอกไม้ ปล่อยฟีโรโมนมันออกไปนะครับ และผึ้งก็จะรับรู้ถึงฟีโรโมนเหล่านั้น ถ้าตัวคุณนะครับไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้ และไม่คิดจะทำสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วเมื่อไหร่คุณจะทำ ถ้ายังอยากเป็นโสดหรือยังอยากจะมีคู่ครองอยากจะพบรักแท้ คุณต้องปล่อยฟีโรโมนของคุณออกไป คุณมีเปลวไฟคู่ในชีวิตของคุณแน่นอน ฉะนั้นทุกคนครับผมกำลังนำพาเราแต่ละคนนะครับเป็นการเดินทางที่จะช่วยพวกเราพบคู่รักแท้ของชีวิตคุณ และเมื่อคุณทำแบบนี้ครับ นับแต่นี้เป็นต้นไปครับชีวิตคุณจะไม่เหงาชีวิตคุณจะไม่หดหู่ชีวิตคุณจะเบิกบานมากขึ้น ชีวิตคุณจะไม่ธรรมดา ของชีวิตอีกต่อไป และนี่คือการปลุกกระแสจิตเปลวไฟคู่จิตวิญญาณของคุณครับ พร้อมหรือยัง ที่จะ พบรักแท้ พร้อมไหม ถ้าพร้อมต้องทำตามสิ่งที่ผมแนะนำสิ่งที่ผมบอก ฉะนั้นนี่คือการสื่อสารทางจิตวิญญาณเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ของการเชื่อมต่อเปลวไฟคู่ของคุณ ปล่อยฟีโรโมนของคุณออกไป ปล่อยความรักของคุณออกไปนะครับ หันเป็นพันธะที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้เกิดเปลวไฟคู่ได้ฉะนั้นสื่อสารกันในระดับที่มันลึกซึ้งฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นธรรมชาติของเรา และเราต้องทำแบบนั้นครับ เพื่อปล่อยฟีโรโมนทางร่างกายของเราไปปล่อยความรักของเราไปปล่อยความปรารถนาของเราออกไป และนี่คือโลกแห่งกระแสจิตโลกแห่งความหลงใหลโลกแห่ง passion มันคือการสื่อสารระหว่างเปลวไฟคู่ ฉะนั้น ถึงเวลาตอนนี้ที่คุณจะเริ่มต้น ทำและปรับปรุงเป็นการเชื่อมต่ออันทรงพลัง ปล่อยฟีโรโมนอันทรงพลังของคุณออกไป ทำความเข้าใจในวิธีการต่อไปนี้ครับ นั่นก็คือ การเชื่อมโยงกระแสจิต สามารถกระชับความสัมพันธ์ของคุณได้นะ ฉะนั้นต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเปลวไฟคู่ หรือว่าเปลวไฟแฝด Twin Flame Twin Flame นะทุกคน ผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่แค่การมีความรัก ไม่ใช่การ พูดถึงในเรื่องของโลกในวัฒนธรรมของตะวันตก หรือวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นการเชื่อว่ามีความสำคัญและมีความ หมาย ที่มันลึกซึ้ง มากกว่านั้น เป็นการเชื่อที่บอกเรานะครับว่าความรักและความสัมพันธ์มันคือความสัมพันธ์ แบบสมบูรณ์ เรารับรู้ถึงพลังนั้น รับรู้ถึงอำนาจนั้น รับรู้ถึงความรู้สึกนั้น ที่เป็นสิ่งที่เป็นทางวิญญาณ ทุกคนครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่ง เป็นเรื่องที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ของความเชื่อในเรื่องของการสร้าง สมดุลให้กับชีวิตของเรา การค้นพบ Twin Flame การค้นพบเปลวไฟคู่แฝด จึงเป็นการเปิดตัวต่อสิ่งที่อาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องลึกลับลับลึก ลึกลับกับลับลึก จริงๆสองคำนี้มีความหมายนะ แต่ผมจะไม่แปล <laughs> ผมจะไม่แปลสองคำนะ แต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือ ชีวิตของคุณจะเป็นไปได้มากกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ครับทุกคน ชีวิตของคุณนะครับ มีความหมายชีวิตของคุณมีค่าชีวิตของคุณเต็มไปเรื่องราวที่ การเดินทางที่ จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของ ความพิเศษ คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการสำแดง คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของ
ในความเงียบงันของคืนที่ดาวพรางพราว
การเข้าใจถึงแก่นแท้ของคำว่า Twin Flame
ฉันค้นหาความหมาย ในดวงใจฉันเชื่อว่ามีใครสักคน
นี่คือจุดเริ่มต้นของการถูกกำหนดให้กลับมารวมกันอีกครั้ง
ที่รออยู่
ตลอดชีวิตของคุณ ความผูกพันทางจิตวิญญาณเป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง เป็นเรื่องของคนสองคนที่มีความรักอัน ลึกซึ้งร่วมกัน ฉะนั้นทุกคนครับ หนึ่งในอีกสิ่งหนึ่งที่หลังจากที่เราปล่อยฟีโรโมนของเราไปนะครับ ที่ผมบอกพวกเราแต่ละคนนะครับว่าให้เราทำแบบนี้ทุกวันก่อนนอน ในการปล่อยฟีโรโมนของคุณออกไป ปล่อยสัญญาณของคุณออกไป ปล่อยคลื่นของคุณออกไปโดยการพูดว่า ฉันเชื่อว่าฉัน มี คู่บุญของฉันที่ไหนสักแห่งหนึ่งบนโลกนี้ ที่กำลังรอคอยฉันอยู่ พูดแบบนี้ทุกๆวันทุกๆวันนะครับ โดยการสร้างภาพจิต ในการปล่อยพลังส่งพลังในการดึงดูด Twin Flame ของคุณ เป็นการส่งคลื่นสัญญาณ แรงสั่นสะเทือน vibration ไปยังจักรวาล และส่งสัญญาณไปถึงความพร้อมของคุณที่คุณกำลังจะอนุญาตให้ตนเอง กำลังจะยอมรับการเชื่อมต่ออันศักดิ์สิทธิ์นี้ ทำไม่ทำ ทำหรือยัง มาสู่ chapter 2 นะครับ นั่นก็คือหลังจากที่คุณทำแบบนี้แล้วนะครับ chapter 2 step ต่อไป หลังจากที่คุณกล่าวคำพูดเหล่านี้นะครับ อย่างน้อย 7 วันนะ คุณต้องปลูก ต้นรักของคุณก่อนนะครับ 7 วัน ใครยังไม่ถึง 7 วันก็ ทำต่อไป ใครทำแล้วหยุดนับใหม่นะ ทำแค่วันเดียวไม่เอานะครับ ใครที่ทำแล้ว หยุดไปยังไม่ถึง 7 วันนะครับ เริ่มทำใหม่ และเพิ่ม step ต่อไปนี้ ใครที่ทำแล้วนะครับทำต่อไป ขึ้นสู่ chapter 2 ได้เลยนะครับ chapter 2 ผมจะสอนวิธีที่จะดึงดูด วิธีปล่อยพลังฟีโรโมนของคุณออกไปนะครับ 2 step 2 chapter 2 second คือการ confirm ความคิด ของคุณเกี่ยวกับเรื่องที่คุณพูดออกไป ในเรื่องนั้น confirm และยืนยันมันครับว่ามันเป็นบทบาทสำคัญในการดึงดูด เปลวไฟคู่ของคุณ ยืนยันมัน confirm มันว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นและเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานดึงดูดของคุณนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ไตร่ตรองถึงสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ สิ่งที่คุณกำลังต้องการสิ่งที่คุณกำลังปรารถนา Twin Flame ของคุณ โดยการยืนยันและไตร่ตรองนี่คือ chapter 2 สำรวจความปรารถนาของคุณและ fear สิ่งที่คุณกลัว และให้โฟกัสความสำคัญเกี่ยวกับความปรารถนาของคุณ และคุณจะได้รับเรื่องที่เป็นความชัดเจนมากขึ้น และนี่คือการสร้างพื้นที่ Twin Flame ของคุณให้เข้ามาในชีวิตของคุณ นี่คือ chapter 2 แล้วเราจะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วผมจะติดตามผลงานของพวกเรานะครับทุกคน และนี่เป็นคำแนะนำจาก ผมเอง ผู้สอนเกี่ยวกับเรื่องราว Twin Flame เหล่านี้ เป็นคำแนะนำ เทวดาแห่งความรัก ไม่ใช่ผมนะ เป็นเทวดาแห่งความรัก เป็นการเชื่อมโยงระหว่างตัวคุณกับวิญญาณที่มีค่า ในการดึงดูดเอา Twin Flame เข้ามาในชีวิต คุณต้องทำ step 1และ step 2แล้วผมจะมาสอนต่อไปใน step 3ในการดึงดูดเอาเทวดาแห่งความรักเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ โดยการขอความช่วยเหลือจากเบื้องบน อาณาจักรแห่งสวรรค์หรือ จักรวาล สำหรับช่วงนี้นะครับ ทำ7วันติดต่อกันต่อเนื่องนะครับนั่นก็คือฉันเชื่อว่าฉันมี วิญญาณคู่บุญของฉันที่ไหนสักแห่งหนึ่งบนโลกนี้ที่กำลังรอคอยฉันอยู่บนโลกนี้ ที่ตำบลของคุณที่อำเภอของคุณที่จังหวัดของคุณที่ประเทศของคุณ หรือที่ location ที่คุณกำลังต้องการ อาจจะเป็นหนุ่มต่างประเทศเป็นสาวต่างประเทศ จงปล่อยฟีโรโมนของคุณออกไป แสดงความปรารถนาของคุณออกไปนะครับแล้ว confirm มัน ด้วยความรู้สึก สบายใจ ด้วยความรู้สึกว่าสิ่งนี้คุณกำลังถูกนำทางไปยัง การเชื่อมโยงของ Twin Flame นี่คือกฎ แห่งการ manifest ในการสำแดงเครื่องมือทรงพลังในการ ดึงเอา Twin Flame เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ เป็นการสร้างพื้นที่ Twin Flame ของคุณนะครับให้เข้ามาในชีวิตของคุณและอนุญาต ให้ตนเองที่จะสละโสดอนุญาตให้ตัวเองนะครับต่อไปนี้ที่จะเป็นไงครับ พบกับรักแท้และเริ่มต้นชีวิตของคุณ ตอนนี้ให้คุณเริ่มสร้างพื้นที่ของคุณ เริ่ม ปล่อยฟีโรโมนของคุณ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับตอนนี้ คุณจะรู้สึกถึงพลังความรักเข้ามา อาบน้ำให้บ่อยปะแป้งใส่น้ำหอมแต่งตัวผู้ชายก็ดูแลตัวเองให้ดีโกนหนวดเคราไปสระผมไปตัดผมใหม่ซะ คุณกำลังสร้างพื้นที่ใหม่ให้กับชีวิตของคุณในการดึงดูด Twin Flame เข้ามาในชีวิตของคุณ ทุกคนครับนี่คือกฎแห่ง manifest เป็นการดึงเอา Twin Flame เข้ามาในสู่ชีวิตของคุณเป็นการปลดปล่อยและ พลังปลดปล่อยตัวคุณและปลดปล่อยฟีโรโมนของคุณไปยังตำแหน่ง เพื่อดึงดูด คน ที่เป็นคู่รักคู่แท้เข้ามาหาในตัวคุณ และคุณต้องทำอย่างนี้อย่างมีสติ ทั้งทางความคิดทั้งอารมณ์และการกระทำ นั่นคือการ manifest ความรักด้วย การดึงดูด Twin Flame เข้ามาสู่ในชีวิตของคุณและในที่สุดนะครับคุณจะพบว่านี่คือ ส่วนหนึ่ง และนี่คือพิธีกรรมและนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ เป็นการ กำหนด ความปรารถนาของคุณและทำมัน ยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้ และทั้งหมดมันจะถูกสำแดงขึ้นเป็นเปลวไฟคู่จิตวิญญาณของคุณนะครับ ผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ step 1 step 2คือการสร้างพื้นที่ Twin Flame สำหรับคุณและเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพิธีกรรมผมบอกนะนี่คือพิธีกรรม นี่คือสิ่งที่เราต้องทำเมื่อเป็นพิธีกรรมมันคือการปฏิบัติมันคือการลงมือทำมันเป็นสัญลักษณ์ ของความตั้งใจของคุณ เข้าใจหรือยังนะครับ ในการเสริมสร้างความมุ่งมั่นของคุณในการดึงดูดเอา คู่บุญของคุณเข้ามาเป็นคู่บุญอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เดี๋ยวผมจะมาพูดต่อไปในบทต่อไปโอเคไหม สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ และผมจะฝากไว้ หัวใจของ Twin Flame คือการเดินทางนะครับที่เต็มไปด้วย ความรักเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยเรื่องของการเติบโตเป็น เรื่องของความสัมพันธ์ของทางจิตวิญญาณ ฉะนั้น คุณต้องทำตาม สิ่งที่ผมแนะนำไป2 step นั้น แล้วลำดับต่อไปเราจะกลับมาเจอกัน ในพิธีกรรม ขั้นตอนต่อไป สำหรับ ในอาทิตย์นี้ครับทุกคน ขอให้ดวงตาของคุณนะครับลุกโชนไปด้วยไฟแห่งความรัก และเขียนเรื่องราวเริ่มต้นความรักของคุณ เป็นความรักที่ลึกซึ้งได้เวลาที่คุณจะเปลี่ยนแปลงและสร้างพื้นที่ Twin Flame เข้ามาในชีวิตของคุณจดจำนับจากนี้เป็นต้นไป จักรวาลกำลังสมคบคิด นำพาความรัก คนที่คู่ควรคนที่จักรวาลกำลังเตรียมไว้ให้แก่ตัวคุณ เป็น Twin Flame ของคุณ จงเชื่อมั่นในกระบวนการ จงเชื่อมั่นในศรัทธา จงศรัทธาในตัวเองจงยอมรับและอนุญาตให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่กำลังรอคอย ตัวคุณอยู่ และทั้งหมดนี้โดยผมช่อง Motiversity Thailand
Twin Flame เธอคือแสงสว่างในชีวิต ฉันรู้ว่าเราเชื่อมโยงกันอยู่ แม้ว่าโลกจะหมุนเวียนไปเราจะอยู่เคียงข้างกันเสมอเสมอ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนฉันเชื่อว่าเราจะพบกัน ในที่สุดความรักของเราจะนำทางให้เรากลับมารวมกัน อีกครั้ง Twin Flame เธอคือแสงสว่างในชีวิต